Patch สองจุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ เป็น patch ที่ผู้เล่น แอล อาร์ หลายๆคนนะครับ ต่างคาดหวังในเดือนกรกฎาคมนี้ เนื่องจากใน patch สองจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ไม่ได้ทำการปรับการ์ดเยอะนะครับ จนมันเปลี่ยน meta และทำให้ผู้เล่นหลายๆคนนะครับ รู้สึกเอือมระอากับ meta ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ใน patch สองจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ ทางเกม แอล อาร์ เนี่ยก็ได้แก้ตัวแล้วล่ะ นับว่าเป็น patch ที่ยิ่งใหญ่นะครับ เนื่องจากมีแชมเปี้ยนหลายคนที่โดนปรับ การ์ด follower การ์ด spell หรือแม้แต่พวก cosmetic เนี่ยก็ถูกเพิ่มมาเยอะมากๆ ก็พอเข้าใจอยู่นะครับว่ามันคือ patch ที่ Rise of the Underworld เนี่ยมันเข้า ทำให้หลายๆอย่างนะครับก็ต้องถูกเปลี่ยนไปอยู่แล้ว ดังนั้นครับในวิดีโอนี้ผมจะมาทำการสรุป patch สองจุดหนึ่งหนึ่ง ทั้งการปรับ balance แล้วก็รายละเอียดของ cosmetic ต่างๆ ดังนั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ก็เชิญรับชมได้เลยกับ Patch สองจุดหนึ่งหนึ่ง Rise of the Underworld ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในที่สุดนะครับ patch ที่พวกเรานั้นรอคอย Patch สองจุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ มันก็ได้เข้ามาครับสู่ตัวเกม แอล อาร์ แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดย patch นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการแก้ตัวของทางทีมผู้พัฒนาที่ทำไว้กับ patch สองจุดเก้า ที่มีการปรับการนะครับตั้ง สอง ใบ แต่ใน patch สองจุดหนึ่งหนึ่ง นี้นะครับ ทาง dev เนี่ยก็เข้าใจแล้วแหละว่าพวกเรานั้นครับรู้สึกไม่ happy เขานะครับก็เลยทำการ balance การ์ดที่เยอะขึ้นแบบมากๆ โดยมีการ์ดแชมเปี้ยนนะครับถูกปรับถึง สิบสี่ คนด้วยกัน สิบสี่ คนนะครับ เยอะกว่าตอนที่ ที เอฟ Fiora แล้วก็ Aphelios โดน nerf ซะอีก แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีพวก follower แล้วก็ spell ที่โดนปรับไปอีกเพียบ ซึ่งน่าจะทำให้ใครหลายๆคนนะครับรู้สึกใจชื้น แล้วก็มีความหวังในการเล่นเกมนี้มากขึ้น เพียงแต่บางคนนะครับก็สงสัยว่าไอ้ deck meta ที่มันเป็น meta อยู่ตอนนี้มันโดนปรับไปเยอะแค่ไหน ทั้งพวกดาบทรายหรือ Watcher หรือแม้แต่ตัวของ Nasus Thresh มันโดนปรับจนพวกเราเนี่ยไม่สามารถเล่นมันได้หรือเปล่า ในคลิปวิดีโอนี้ครับเลยมีคำตอบให้ และเพื่อให้ทุกคนนะครับสามารถฟังสารที่ผมจะสื่อได้อย่างชัดเจน ก็อย่าลืมไปใส่หูฟัง Plextone G ยี่สิบสาม อีกหนึ่งหูฟังจากซีรีส์ของ Plextone ที่คราวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่เท่ ใช้งานง่าย และแน่นอนน้ำหนักเบามากกว่าสินค้าทั่วไป เพราะ Plextone ตัวนี้ครับมีน้ำหนักเพียงแค่ สามจุดเจ็ด กรัมเพียงเท่านั้น และถึงแม้ว่าน้ำหนักของมันนั้นจะเบามากก็ยังคงมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอยู่ นั่นก็คือเซลล์แปลงเสียงทั้งหมด สอง สี โดยสีดำนั้นสามารถแปลงเสียงให้เหมาะกับเกม เอฟ พี เอส ไม่ว่าจะเป็นเกม shooting ทั้ง พับ จี Mobile หรือ Free Fire เองก็สามารถใช้ได้ ตัวแปลงนี้ครับจะทำให้เรานั้นได้ยินเสียงกระสุนแล้วก็เสียงฝีเท้าที่ชัดเจนขึ้น ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือหัวแปลงสีเขียวที่เหมาะกับเกม MOBA เช่น Mobile Legends อาร์ โอ วี หรือแน่นอนที่สุดนั่นก็คือ League of Legends Wild Rift โดยเซลล์เสียงสีเขียวนี้จะช่วยให้เรานั้นได้ยินเสียง skill แบบ surround เพิ่มความมันทุกครั้งในตอนที่เรานั้นกด skill สามารถสั่งซื้อของดีมีคุณภาพได้ทั้งใน Shopee หรือติดต่อทางแฟนเพจของ Plextone และก่อนที่จะซื้อนะครับ คุณสามารถใส่โค้ด X M O W หนึ่งสองสาม เพื่อรับส่วนลดสุด Exclusive จาก MasterNova อย่าลืมนะครับ Plextone Lightweight Gaming Gear ก็ตามนั้นแหละ พอดีว่าสปอนเซอร์เข้านะครับ ก็ต้องมีการขายกันหน่อย แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพยายามพูดถึงรายละเอียดต่างๆ ให้มันเข้าใจง่ายที่สุด แล้วก็จะพยายามวิเคราะห์แบบที่ไม่ยืดเยื้อนะครับ และเพื่อเป็นการช่วยเหลือทุกคนนะครับ ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะข้ามเนื้อหาส่วนไหนนะครับ สามารถไปดูตรง TimeLine ได้เลย ผมนะครับแยกหมวดไว้แล้วนะว่าช่วงนี้จะมีการพูดถึงตัวของแชมเปี้ยน ช่วงนี้พูดถึง follower ช่วงนี้พูดถึงการ์ดใบอื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมาเช็คที่ TimeLine แล้วก็ skip ไปที่เวลานั้นได้เลย โดยก่อนที่พวกเรานะครับจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปรับสมดุล buff nerf เรานะครับจะมาพูดถึงบทเกริ่นนำที่ทาง Dev เนี่ยให้กับเรามาใน patch นี้ก่อน สำหรับ patch สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าเป็น patch ที่ Expansion Rise of the Underworld เนี่ยได้เข้ามาอย่างเกม LOR จุดประสงค์ของ patch patch นี้นะครับก็คือการเปลี่ยน meta แล้วก็สร้างความหลากหลายในการเล่น โดยคอนเซปต์หลักๆนะครับของ patch นี้ก็คือ เขานะครับจะพยายามปรับ deck meta ทั้งหลายให้มันมีประสิทธิภาพที่อ่อนลง แล้วก็เพิ่มความสามารถนะครับให้กับ deck อื่นๆทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอา deck เหล่านั้นเนี่ยมาต่อต้าน deck meta เหล่านี้ได้ ทั้งตัวของดาบทราย นาซัสเทรช อ่าวอชเชอร์แล้วก็ตัวของเดเวนที่เป็น aggro เขานะครับจะพยายามทำการ nerf พวก deck เหล่านี้ แล้วก็ไป buff พวก deck อื่นๆนะครับให้มีประสิทธิภาพเนี่ยเพียงพอต่อการต่อสู้กับ deck เหล่านี้นั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับเหล่าการ์ดใหม่ทั้งหมด สี่สิบสาม ใบที่จะเข้ามาใน patch นี้ จะมีการแทรกเอกลักษณ์นะครับของ legion ต่างๆเนี่ยให้มันเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ดูจากการ์ดของ Bilgewater ก็ได้อย่างพวกอ่า Line 'em Up ที่มีการสร้างพวก Powder Keg แล้วก็ยังสร้าง Knock 'em Down ซึ่งสามารถสร้าง damage ได้ ก็เป็นจุดแข็งของ Bilgewater นะครับที่มีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการ plunder เรื่อง Noxus นะครับที่มีการเพิ่มตัวของ Atakhan unit Overwhelm ช่วงท้ายเกมครับที่สามารถใช้แทนพวก Decimate หรือไม่ก็ Darius ได้ และนอกจากนี้นะครับภายหลังจาก patch สองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เขานะครับจะพยายามอัปเดต patch ต่อไปให้เร็วที่สุด เพราะว่าต้องการต้อนรับการมาถึงของเหตุการณ์ Ruination โดยใน patch สองจุดหนึ่งสอง นะครับเขาจะมีการใส่อีเวนต์เข้ามาใหม่ ซึ่งนี่นะครับจะเป็นอีเวนต์ช่วงซัมเมอร์และคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ Ruination นั่นแหละ และใน patch สองจุดหนึ่งสี่ นะครับเกม LOR เนี่ยจะมีการอัปเดต expansion ใหม่เข้ามาอีก เรียกได้ว่าเป็นเซตใหม่เลยนะครับ อาจจะมี Legion เพิ่มเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ โดยเซตนั้นนะครับน่าจะมาในช่วงกลางเดือนสิงหาตามความคิดของผมนะนะ ก็ตั้งตารอได้เลยครับว่ามันจะมีอะไรให้เราแบบตื่นเต้นกันอีก มันก็จะประมาณนี้นะครับกับบทเกริ่นนำของผู้พัฒนาที่พูดถึง patch patch นี้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาพูดก็คือเรื่อง keyword ใหม่อย่างดักซุ่มซึ่งอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปของเล็กไซ ทีนี้พวกเราไปต่อกันเกี่ยวกับการปรับสมดุลการ์ดกันดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าใน patch นี้มีแชมเปี้ยนถึง สิบสี่ คนด้วยกันที่ถูกปรับ โดยเริ่มที่คนแรกครับกับมิดฟอร์จูน ที่เลเวลสองครับ เธอนั้นจะได้รับความสามารถ Overwhelm กลับมาแล้ว และจาก patch เก่าๆนะครับที่ความสามารถนี้ถูกทิ้งให้หายไป ตอนนี้ครับตัวของเธอนั้นก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ คนต่อไปครับคือจาวานที่ สี่ องค์กษัตริย์ของพวกเรา เปลี่ยนเงื่อนไข level up จากที่เรานั้นต้องมี unit ที่รอดจากการ combat เนี่ย สี่ ตัว เปลี่ยนเป็น สาม ตัวครับทำให้ตัวของจาวานเนี่ย level up ได้ง่ายขึ้น เอาจริงมันทำให้จาวานเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ การใช้ unit ที่มีเลือดเยอะๆ หรือไม่ก็ใช้ barrier แค่ สาม ครั้งเนี่ย เรานะครับก็สามารถทำให้จาวานเนี่ย level up แล้วก็ทำให้เรานะครับสามารถ create การโจมตีเนื่องจากการใช้การ์ดอย่าง Cataclysm ได้ เป็นการปรับที่ดีนะครับ ผมชอบมากเลยกับการ์ดใบนี้ ใบต่อไปครับไทนาแม จากในสมัยก่อนนะครับเทเลแมที่เลเวลสองเทพเจ้า ห้า วิของเราครับ จะมี keyword แค่สะพรึงแล้วก็ Overwhelm ตอนนี้ครับเพิ่ม Tough เข้ามาด้วย เอาแล้ว เก้าเก้า มี Tough ครับ ตายยากแล้วก็น่ากลัวด้วยนะตัวนี้แชมเปี้ยนคนต่อไปครับ นั่นคือคาม่าลด cost ครับจาก หก เป็น ห้า เล่นไวขึ้น หนึ่ง turn ครับ แต่ว่าเราก็รู้กันดีเนาะว่าเราเนี่ยต้องการความสามารถ double spell จากคาม่าที่ Enlight แล้ว แต่การทำอย่างนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้รับการ์ดที่คาม่า create เนี่ยเร็วขึ้นนั่นเอง ต่อไปครับอิเลเลีย องค์ประกอบหลักของดาบทราย ซึ่งนางเกณฑ์นะครับก็โดน nerf แหละ แต่มันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ อาจจะยังพอเล่นได้นะครับดาบทรายใน patch นี้ เปลี่ยนเงื่อนไขการ level up จากสมัยก่อนนะครับที่เรานั้นต้องใช้ unit สิบสอง ตัวในการโจมตี คราวนี้ครับเพิ่มเป็น สิบสี่ ตัวแล้ว เพิ่มมา สอง ตัวจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก เพราะว่าความสามารถของดาบทรายเนี่ยคือการ summon Blade Dance นะครับมาตีเรื่อยๆอยู่แล้ว การไปต่อไปครับรีเวนอันนี้ปรับทั้งเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองเลยนะ จากสมัยก่อนครับที่เราเนี่ยต้องได้รับ Attack Token ก่อนมันถึงจะมีการ Reforce ตอนนี้ครับเปลี่ยนเป็นเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ หรือถ้าเกิดเรานะครับมี Attack Token จะทำการ Reforce แล้ว ใช่ทำให้ทุกอย่างมันแฟร์ขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยกันว่าอิเลเลียเนี่ยมีความสามารถที่เมื่อลงมาแล้วถ้าเกิดเรามี Attack Token เนี่ยมันก็สามารถสร้างการ์ดได้เลย แล้วทำไมตัวของรีเวนหรือว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยมันต้องรอให้ได้ Attack Token ก่อนด้วย การทำอย่างนี้นะครับก็ทำให้ตัวของรีเวนเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะ ต่อไปครับ Heimerdinger เปลี่ยน stat จาก หนึ่งสาม เป็น สองสี่ และที่เลเวลสองครับก็เพิ่มเช่นเดียวกันในที่สุดนะครับตัวของ Heimerdinger นี่ก็ได้รับ buff นะ แต่มันก็ไม่ใช่การ buff turret แต่อย่างใดทำให้พี่แกเนี่ยตายยากมากขึ้น แต่ในความคิดของผมนะ คือ stat มันก็ยังน้อยอยู่นะครับ เพราะ turn ห้า turn หกเนี่ยการ์ดฆ่ามันก็น่าจะเริ่มมีเยอะแล้ว และยิ่งเป็นช่วงปัจจุบันนะครับที่มีความสามารถพวก challenge หรือไม่ก็ free attack ที่เยอะมากขึ้น ตัวของแฮมเมอร์นะครับก็อาจจะไม่บูมใน patch นี้ก็ได้ การ์ดใบต่อไปฮิคาริม เป็น stat จาก ห้าห้า เป็น ห้าหก ตอนนี้ครับตัวของฮิคาริมมีความ value มากกว่าสมัยแรกซะอีก ในช่วง Foundation นะครับตัวของฮิคาริมเนี่ยมี stat ไร่หกได้ สี่หก แต่ตอนนั้นครับไอ้พวก Spectral Rider เนี่ยมีพลังโจมตีเป็น สาม ไง ในตอนนี้นะครับตัวของฮิคาริมเนี่ยก็มีพลังชีวิตที่มากขึ้น ทำให้พวกเรานะครับอาจจะได้กลับมาเล่น deck Ephemeral ที่พวกเรานั้นเคยอชอบมันเนี่ยในสมัยอดีตอีกครั้งหนึ่งก็ได้ การ์ดใบต่อไปอาเซียอีกหนึ่งองค์ประกอบของดาบทรายครับ เปลี่ยนเงื่อนไข level up ต้องทำการ summon สิบ ตัว เปลี่ยนเป็นต้องทำการ summon สิบสาม ตัว กรณีเดียวกับอิเรเลียครับ เหตุผลที่เขานั้นปรับแชมเปี้ยนสองคนในเงื่อนไข level up เนี่ย เพราะว่าเขาครับต้องการทำให้ดาบทรายเนี่ยมีความอ่อนแอในช่วงต้นเกมมากขึ้นทำให้พวก deck อื่นๆนะครับสามารถตั้งบอร์ดได้ แต่ก็อย่าลืมนะเพราะว่าดาบทรายเนี่ยถ้าเกิดมันจั่วดีๆนะครับ unit สิบสาม ตัวเนี่ยมันอัญเชิญได้ไม่ยากเท่าไหร่ ใบต่อไปครับนาซัส ที่เลเวลหนึ่งครับ ลบความสามารถ fearsome ออก อันนี้ไม่แรงมากเพราะว่าทำให้นาซัสเนี่ยโจมตีเข้าเลือดเราได้ยากขึ้น แต่ถ้าเกิดพี่แก level up นะครับ ความบรรลัยเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ใบต่อไปครับซิลเวอร์ เปลี่ยนเงื่อนไข level up ครับ จากสมัยก่อนที่เรานั้นต้องทำการสร้าง damage สามสิบห้า หน่วย ตอนนี้ครับเปลี่ยนเป็น สามสิบ หน่วยแล้ว ก็ขอยอมรับแหละว่าในบางทีนะครับ การโจมตี สามสิบห้า หน่วยเนี่ย บางทีมันอาจจะค้างอยู่ที่แบบ สามสิบสาม สามสิบสี่ และทำให้ตัวของซิลเวอร์นะครับไม่ level up และทำให้พวกเราเนี่ยตายก่อน การลดเงื่อนไขนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวของซิลเวอร์เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ใบต่อไปครับ ความหวังของใครหลายๆคนเลย นั่นก็คือทาริยา ที่เลเวลสองครับ ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเรานั้นโจมตีและมี landmark อยู่ในสนามเทเดตวาเล่ครับจะถูกไล่สามครั้ง แต่ถ้าเกิดเรานั้นไม่มี landmark มันก็จะไล่แค่ครั้งเดียว แต่ในตอนนี้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ landmark แล้ว เมื่อเทริยาโจมตีครับเทเดตวาเล่เนี่ยจะถูกไล่มาสามครั้งเองเลยนะทำให้ combo โอ ที เค ของทาริยานะครับอาจจะใช้ง่ายขึ้นก็ได้ เอาจริงน้องแกปรับมาอย่างนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะ แต่ว่าเงื่อนไข level up ของนางแกก็ยังยากอยู่อะ landmark ห้าใบอะครับมันค่อนข้างลำบาก การ์ดใบต่อไปทาริก เพิ่มเลือดขึ้น หนึ่ง ทั้งสองเลเวลเลย ทำให้ตัวของทาริกครับถึกขึ้น ไม่ต้องตายในการ support อีกต่อไป อันนี้ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างดูดีนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย unit ทั่วไปในตอนนี้นะครับ มันค่อนข้างตัวใหญ่ ทาริกนะครับมีโอกาสตายได้ง่ายๆเลย การ์ดใบต่อไปความหวังอีกแล้วกับเอฟิลิออสหลังจากที่โดน nerf นะครับอย่างหนักหน่วงจนพี่แกเนี่ยเล่นไม่ได้จริงๆ ในตอนนี้ครับ stat ของพี่แกเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ก็ได้สามได้สาม สามนะครับ แต่พวก Moon Weapon เนี่ยก็ยังไม่ได้รับการ buff อะไร ก็นั่นแหละครับ เลือดสองเนี่ยมันตายง่าย Mystic Shot ทีเดียวนี่ก็ไม่รอดแล้ว ผมก็คาดหวังนะให้ผมนั้นกลับไปเล่น deck เอฟิลิออสคินเดตเนี่ยได้อย่างเหมือนกับสมัยก่อน เพราะว่าตอนนั้นนะครับผมเองก็ชอบเล่น deck นั้นมากๆ การ์ดใบต่อไปครับ Make It Rain เปลี่ยนจากร่ายสามเป็นร่ายสองครับ ย้อนเวลากลับไปหาช่วง Rising Tide การ์ดใบนี้ครับเคยมีค่าร่ายสองอยู่แล้ว การ์ดใบต่อไป Black Market Merchant เปลี่ยนจาก stat สองหนึ่ง เป็น สองสอง กลับเข้าสู่ Rising Tide อีกครั้งหนึ่ง การ์ดใบต่อไป Double Up ลดค่าร่ายจาก หก เป็น ห้า อันนี้รู้สึกดีที่เขาทำการ buff ใบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจริงๆอะมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างแรงนะ แต่กว่าจะใช้มันก็ต้อง turn หกอะเนาะ มันค่อนข้างไกลนะครับ unit ช่วงนั้นมันจะเริ่มตัวใหญ่แล้วไงทำให้ใบนี้นะครับมีโอกาสใช้ได้ยาก การ์ดใบต่อไปครับ Slot Bot จากสมัยก่อนครับที่จะมีความสามารถเพียงแค่ Start Round ในตอนนี้ครับเมื่อถูก summon stat ของมันนั้นก็จะเปลี่ยนได้แล้ว ไม่ต้องไปรอมันกดเหรียญแล้วนะครับ ทีนี้พอลงไปเนี่ย มันก็จะมี stat ที่เปลี่ยนไปนะครับ ตามการ์ดที่เราจั่วไปใน turn นั้นเลย การ์ดใบต่อไปครับ Comfort เปลี่ยนค่าร่ายจาก สาม เป็น สอง อันนี้นอกจากส่งเสริมชวนานะครับ ก็ทำให้พวก deck อย่างเลเน็กเนี่ยมาเล่นง่ายขึ้นด้วย การ์ดใบต่อไปครับ Mageseeker Inquisitor โอ้ใบนี้นานๆทีค่อยปรับ เปลี่ยน stat จาก สี่สาม เป็น สี่สี่ เพิ่มให้ stat มัน value มากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่า Lux เนี่ยก็ยังเป็นแชมเปี้ยนที่หลายๆคนไม่ค่อยจับกันเท่าไหร่ การ์ดใบต่อไป Loren Base Keeper เปลี่ยน stat จาก สองสาม เป็น สามสาม กลับสู่ยุคของ Foundation Harrowing Abyss ลดค่าร่ายจาก เจ็ด เป็น หก อันนี้น่าสนใจมาก ผมชอบใบนี้อยู่แล้วด้วย น่าสนใจครับการ์ดใบนี้ทำให้เราได้ทรัพยากรจากแชมเปี้ยนที่ level up เนี่ยได้เร็วขึ้นนะ การ์ดใบต่อไปเรน Shadow Blade เพิ่มพลังโจมตีครับจาก สาม เป็น สี่ ใบนี้ไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยนะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่หลายๆคนนิยมใช้ใบนี้กัน แต่ว่า แต่ในตอนนี้นะครับที่กระแสของมันนั้น drop ลงไปมากๆ การที่เขา buff การ์ดใบนี้นะครับก็จะทำให้พวกเซตเนี่ยกลับมาเล่นได้ก็ได้ การ์ดใบต่อไป Dancing Droplet ลบความสามารถ Adjure ออก ใช่ เวลาเราเล่นนะครับ ตัวของน้องเนี่ยคือทรัพยากร mana ที่ดีมากๆ เพราะว่าเวลาเราใช้ Retreat and Return เนี่ย มันก็เหมือนกับเรานะครับใช้แค่สอง mana ไม่ใช่สาม mana เนื่องจากถ้าเกิดเราใช้กับน้องแกเนี่ยเราก็ได้ mana คืนไง การ์ดใบต่อไป Green Grass Lookout เปลี่ยน stat จาก สองหนึ่ง เป็น สองสอง น่าคิดถึงมากนะครับใบนี้ ใบต่อไป Young Witch เปลี่ยน stat จากร่ายสองได้หนึ่งหนึ่งเปลี่ยนเป็นร่ายสองได้หนึ่งสอง เพราะในปัจจุบันนะครับที่มีความสามารถในการป้องกัน Elusive ที่เยอะขึ้นทำให้น้องแกนะครับอาจจะตายง่ายมากๆ เปลี่ยน stat ให้มัน value ขึ้นอย่างนี้นี่ก็ดูดีนะครับกับน้องแก ใบต่อไป Will of Ionia อันนี้เด็ด เปลี่ยนจากร่ายห้าเป็นร่ายสี่หวนคืนสู่ Foundation อีกแล้วครับ เพราะว่า Homecoming เนี่ยมันร่ายสี่นะครับ แล้วก็ Recall ตัวเองได้ด้วย ทำให้ไม่มีใครนะครับที่จะใช้การ์ดใบนี้เลย เพราะเขาปรับนะครับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันก็รู้สึกดีขึ้นนะใบนี้ การ์ดใบต่อไป Twin Disc Ride เปลี่ยนค่าร่ายจาก สาม เป็น สอง ร่ายไวขึ้นอาจจะมีการสร้าง Combat Trick นะครับในช่วงต้นเกม การ์ดใบต่อไป Incisive Tactician เปลี่ยน Power ครับจาก สี่ เป็น ห้า ทำให้ลุงแกมี Power เพิ่มมากขึ้น แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะ ลุงแกนะครับสามารถไป trigger ความสามารถ Reputation ได้แล้ว แล้วก็การ์ดใบอื่นของเลอบองนะครับที่สนับสนุน unit ที่มีพลังโจมตี ห้า ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถใช้กับลุงแกได้ด้วย อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ อาจจะกำเนิดไปเป็นอ่า deck แบบ อาจจะกำเนิดเป็น deck Noxus โอ ที เค ในรูปแบบอื่นก็ได้ การ์ดใบต่อไป City Breaker เพิ่มพลังโจมตีครับจากศูนย์เป็นหนึ่งทำให้เอ่อเอ่อเรียกไงดี <laughs> ทำให้เจ้านี่นะครับสามารถตอบโต้คนอื่นได้มากขึ้น คืออย่างสมัยก่อนไงมันจะมีแบบอ่าหมาน้อยที่แบบโจมตี unit พลังโจมตีศูนย์ปุ๊บอ่าตัวนั้นก็ตายไปเลยอะไรเงี้ยไอการที่แบบมันมีพลังโจมตีศูนย์เนี่ยก็เลยจะเป็นเหยื่ออารมณ์ของไอ้เจ้าหมาป่าตัวนั้นนะครับ การทำให้ City Breaker มีพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้มันนะครับรอดจากเจ้านี่แล้ว การ์ดใบต่อไป J Madada เปลี่ยน stat จาก สี่สี่ เป็น ห้าห้า ยอมรับเถอะไม่มีใครเล่นพี่แกเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่แกอยู่ในเกมนี้ด้วย การ์ดใบต่อไป Middle Store Hushman อันนี้อ่านผิดขออภัยนะครับ เปลี่ยน stat จาก ห้าสาม เป็น ห้าสี่ การเพิ่มเลือดทำให้ unit นั้นตายยากขึ้น และตัวนี้เองครับก็เช่นกัน ในสมัยก่อนคนเขาไม่ค่อยใช้การ์ดใบนี้เนื่องจากมันนะครับตายง่ายมากๆ การเพิ่ม stat นี้นะครับก็ทำให้มันเนี่ยสามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้แล้ว การ์ดใบต่อไป Ramage การ์ดใบนี้โดน nerf ครับ เปลี่ยนค่าร่ายจาก หนึ่ง เป็น สอง ก็นะ Discard Aggro มันค่อนข้างระบาดนี่ การ์ดใบต่อไปขอเรียกสั้นๆว่าไตบีมนะครับ เพิ่มค่าร่ายจาก สี่ เป็น ห้า ใช้ยากขึ้น เหมาะสมกับความสามารถในการ summon นะนะ ใบต่อไปครับบอกเลยอีนี่หนัก Watcher เปลี่ยนเอฟเฟกต์เกือบทุกอย่างของพี่แกครับ จากสมัยก่อนนะครับที่เราต้องทำการ summon unit ที่มีค่า cost แปดขึ้นไปอ่าอย่างน้อย สี่ ตัว ตอนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นอย่างน้อย ห้า ตัวแล้ว และนอกจากนั้นนะครับเมื่อการเป็นนี้โจมตี มันนะครับจะไม่ลบไปทาง deck แต่จะมีการเหลือการ์ดสามใบนะครับไว้ใน deck ของอีกฝ่ายทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสามารถโต้กลับเราได้ง่ายมากขึ้น ตัดปัญหา Lissandra Trundle ครับโดยการ nerf ตัวของ Watcher ที่เป็น key หลักไปเลย เอาจริงนะครับใบนี้โดนหนักมาก คือมันหนักถึงขนาดที่ว่าใบนี้นะครับอาจจะหายไปจาก meta เนี่ยไปอีกสักพักเลย ใบต่อไปราซาใบนี้นะครับสมัย Foundation เนี่ยมันเก่งมากๆ ในตอนนี้ครับมันก็จะกลับมาเป็นอย่างนั้นแล้ว เปลี่ยน stat จาก เจ็ดสิบห้า ครับเป็น แปดสิบหก เพราะอย่างสมัยก่อนนะครับความสามารถ Q เนี่ยมันแข็งแกร่งกว่า Obliterate ทำให้ในสมัยนั้นนะครับลาซามีความแข็งแกร่งมากๆ แต่ในตอนนี้นะครับที่ความสามารถอย่าง Hush ความสามารถ Obliterate หรือพวก Spell Shield เนี่ยมันเริ่มแพร่หลายทำให้ตัวของลาซานะครับหายไปจาก meta การเพิ่ม stat ให้กับพี่แกนะครับอาจจะมีส่วนช่วยก็ได้ การ์ดใบต่อไป Dark Rider เปลี่ยน stat จาก สองสิบห้า เป็น สามสิบห้า Deck Nightfall ครับในที่สุดก็มีการ buff สักที แต่เอาจริงๆนะครับมันจะมีแชมเปี้ยนอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่ควรจะได้รับการ buff นะ แต่ว่าพี่แกเนี่ยก็ยังคงโดนดองอยู่อย่างนั้นแหละ คืออย่างสมัยก่อน Nightfall มันเก่งนะครับ แต่ในสมัยเนี้ย Nightfall มันเล่นยากขึ้น และคือ deck อื่นๆเนี่ยมันก็เล่นง่ายกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพที่เยอะกว่าทำให้การ์ดหลายๆใบของ Nightfall เนี่ยมันจะกลายเป็นส่วนผสมใน deck เหล่านั้นซะมากกว่าไง แต่การปรับการ์ดใบนี้นะครับก็รู้สึกจะไม่ค่อยส่งผลสักเท่าไหร่ ก็ต้องรอดูกันในแผ่นหน้านะครับว่าพวก Nightfall เนี่ยจะมีการพังงาดขึ้นหรือเปล่า การไปต่อไปนะครับโลงศพ Abomination เปลี่ยนเลือดครับจาก สาม เป็น สอง ตายง่ายขึ้นอันนี้ดีมาก เพราะว่า deck อย่าง Nasus Thresh เนี่ยมันเก่งเพราะว่า unit token ที่ถูก summon ขึ้นมา โดย Abomination นะครับคือหนึ่งใน unit ที่เก่งมากๆในช่วงต้นเกม การทำแบบนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถงัดกับไอ้ deck นี้นะครับได้ง่ายขึ้น การไปต่อไป Stalking Shadow เปลี่ยนค่าร่ายจาก สอง เป็น สาม ใช่ครับ มันคือการ nerf Nasus Thresh ที่ไปโดน Nightfall ด้วยนั่นแหละ การใบต่อไป The Clock Hand เปลี่ยน stat ครับจาก สี่เจ็ด เป็น เจ็ดเจ็ด ในที่สุด stat มันก็เหมาะกับค่าร่ายสักที การปรับใบนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนก็คิดไงร่ายเจ็ดมันได้แค่ สี่เจ็ด จริงดิ มันควรจะได้สักแบบ หกเจ็ด เออ แต่ว่าพอเป็น เจ็ดเจ็ด เนี่ย stat มันก็สมกับราคานะครับ มันก็ตัวใหญ่ขึ้นนั่นแหละดีละ การ์ดใบต่อไป Ras Bloodmage เปลี่ยน stat จาก หกหก เป็น เจ็ดเจ็ด เพิ่มความ value ให้มันครับ ใบนี้นี่ก็โอเคเหมือนกัน การ์ดใบต่อไป Dune Keeper จากความเก่งกาจในสมัยก่อนนะครับ ที่เป็น stat สองหนึ่ง ตอนนี้ครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งสอง ทำให้ในช่วงแรกของเรานะครับ ถ้าเกิดเรานั้นไม่มีการ์ดไปกันเนี่ย อย่างน้อยนะครับ เราก็เสียเลือดแค่ สาม ไม่ใช่ สี่ คือเอาจริงนะครับ การปรับการ์ดเหล่านี้ บางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าไอ้การ์ดดาบซ้ายเล่นยากขึ้น แต่มันนะครับก็ส่งผลถึง deck ของโมโนชูนิมาด้วย อย่างอาเซียที่ปรับเรื่องเกี่ยวกับ level up เนี่ย มันก็ทำให้ deck อย่างโมโนชูนิมานะครับเกิดได้ยากขึ้น นี่แหละครับคือข้อเสียของการปรับพวกแชมเปี้ยน คือแชมเปี้ยนเนี่ยมันอยู่ได้หลาย deck ไง ซึ่งบางทีเนี่ยไอ้ deck หนึ่งอาจจะเก่งมาก แต่แต่ deck หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ แต่พอมันโดนปรับอย่างเงี้ยครับ ไอ้พวก deck พวกนั้นเนี่ยมันก็ drop ลงไปอีก ผมก็เสียดายนะครับที่เขาไม่ได้ปรับอย่างอื่น เช่นพวก follower หรือว่าไม่ได้ปรับพวกพวก spell เนี่ยให้มันมากเท่าที่ควร การ์ดใบต่อไป Mountain Sojourner เปลี่ยน stat จาก สองห้า เป็น สี่ห้า ดีขึ้นครับใบนี้น่าจะมีคนเล่นเยอะขึ้นนะ Sun Guardian เปลี่ยน stat จาก สี่สาม เป็น สี่สี่ สมัยก่อนเราใช้แต่ความสามารถ Daybreak นะครับ แต่ว่าพอ Daybreak หมดเนี่ยมันก็ตายง่ายจากผลของ Grab of the Undying แต่ตอนนี้ครับมันยากขึ้นแล้ว ใบต่อไป Star Chafing เปลี่ยนจากร่ายห้าเป็นร่ายสี่ ใบนี้ value ขึ้นนะครับ Invoke ไวแล้วก็ได้ heal ห้าด้วย ค่อนข้างเก่งเลยนะครับกับการ์ดใบนี้ ใบต่อไป The Serpent เปลี่ยน stat จาก สองหนึ่ง เป็น หนึ่งหนึ่ง ใช่ครับ นี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของ The Serpent มันควรจะเป็น unit ที่ลากมาเพื่อเปิดทางให้เราตี ไม่ใช่ unit ที่เคลียร์ X-Fire ได้อย่างง่ายๆ การ์ดใบต่อไป The Fang เปลี่ยน stat จาก สามสอง เป็น สองสอง อีนี่นี่โดนหางเลขมาด้วย รู้สึกสงสารเลย เอาจริงนะครับ ปกติตัวนี้มันก็ตายง่ายอยู่แล้วไง แล้ววันนี้ทำให้แบบผล lifesteal มันน้อยลงเนี่ย มันก็รู้สึกแย่นะ ก็จบกันไปนะครับ กับการปรับของพวกแชมเปี้ยนแล้วก็ follower เอาจริงเยอะมากเลยนะครับ กินเวลามาถึง ยี่สิบ นาทีเลย แต่มันยังไม่จบครับ มันยังมีอีก กับเหล่า cosmetic ครับ ที่มีทั้ง skin ของ Ekko และ Pyke ซึ่งได้แก่ Sandstorm Ekko แล้วก็ Sand Raid Pyke ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ Ekko กับ Pyke เนี่ยเป็นนักล่าสมบัติ โดยที่ Ekko นะครับไปเจอกับอุปกรณ์ในการย้อนเวลา ส่วน Pyke นะครับก็ต้องการตามล่าตัวของ Ekko แม่เพิ่งเข้าเกมเพิ่งได้ skin แล้ว จัดแน่นอนครับไม่ต้องห่วง splash art ของสองตัวนี้มันดูสวยอยู่แล้วไง ต่อไปนะครับก็คือบอร์ดใหม่อย่าง Sunken Shipyard เป็นเรือนะครับที่จมอยู่ใต้สมุทร โดยที่มันนะครับอยู่ในธีมของไพนั่นเอง ต่อไปคือหลังการ์ด กับ The Blood Harbor Reaper แล้วก็ The Void Burrower ก็คือหลังการ์ดของไพกับเล็กไซ ส่วนตัวนะครับผมชอบของไพมากมันดูดีอ่ะ คือมันดูสวยมากเลยนะครับของไพแบบการไล่สีการแบบใช้เฉดสีเนี่ยมันดูดีมากเลย ต่อไป emote ครับ Unlucky เป็น emote ของไพนะที่จะ hook มาแต่ดันไปได้รองเท้าซะก่อน emote ต่อไปนะครับก็คือ emote ที่ทำการล้อมีมระดับโลกนะ นั่นก็คือ None of that แล้วก็ This right here คงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันมาจากอะไร และในส่วนสุดท้ายนะครับของเรา cosmetic นั่นคือชุด bundle โดยชุด bundle ใน patch นี้นะครับจะมีทั้งหมด สอง ชุด คือชุดของไพแล้วก็ชุด deck ของ Ekko แล้วก็ซิเลียน รายละเอียดนี้ก็ตามนี้เลย ส่วนเรื่องการแก้ไขบั๊กนะครับขอขึ้นเป็นภาพอย่างนี้แล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับกับ patch สองจุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ patch ที่มีการปรับการ์ดเยอะที่สุดนะครับตั้งแต่ที่เกมเกมนี้ได้เปิดตัวมา ผมขอเคลมอย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่ามันเยอะจริงๆ น่าภาคภูมิใจนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะสงสัยถึงไอเด็กนี่ใช่ไหม บางคนคงคิดว่าทำไมไอตัวนี้นะครับถึงไม่โดนไปด้วย ใช่ผมก็สงสัยเหมือนกัน คืออย่างน้อยอ่ะก็ทำให้แบบมันมีการ limit stat ก็ได้ หรือไม่ก็ทำให้แบบอ่ามันเพิ่มแค่พลังโจมตีก็ได้ คือผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะที่การ์ดใบนี้นะครับไม่โดนปรับ คือความเก่งของดาบซ้ายนะครับมันมาในช่วงต้นเกมนะมันมาจากเด็กคนนี้นี่แหละ พอมันไม่ได้โดนปรับนี้นะครับเราก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน คาดหวังนะครับว่าใน patch หน้าเนี่ยเขาจะมีการปรับการ์ดใบนี้ แต่ก็ช่างเหอะ ผ่านมาแล้วครับ ยี่สิบ นาที หวังว่าทุกคนนั้นจะยังคงอยู่กับผมนะนะ และเพื่อเป็นการเช็คนะครับ ขอฝากคำถามไปสักเล็กน้อย ทุกคนรู้สึกยังไงกับ patch patch นี้ครับ รู้สึกว่าการ์ดหลายๆใบเนี่ยมันสมควรที่จะโดน หรือการ์ดบางใบเนี่ยมันก็ไม่สมควรที่จะโดน สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์กันได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็ในสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอด ทั้งกิจกรรม คิว แอนด์ เอ ที่มีผลตอบรับที่ดี แล้วก็คำแนะนำมากมายนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมาแนะนำในช่องผม รู้สึกขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็มาแนะนำเรื่องสิ่งต่างๆ ผมนะครับก็จะยังอยู่ที่นี่นะมาคอยทำ patch note มาคอยอัปเดตเนื้อเรื่อง แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ใน Runeterra นะครับ